ครับเพื่อนๆมาเดินเล่นทำสาวมะละกอนะครับ ต้นสูงมาก ตัดไม่ถึงก็ตัดตรงนี้เลยครับ แล้วก็มัดไว้ไม่ให้น้ำเข้ามาขังไม่ให้ฝนน้ำมาขังตรงนี้นะ ลดการเป็นเชื้อรานะครับ พอปิดไว้อย่างนี้ปั๊บเพื่อนๆเห็นไหมฮะเขาก็จะแตกยอดออกมาอย่างนี้ ต้นมะละกอเราก็จะต้นเล็กลงนะครับ แต่ก็จะมีหลายก้านเห็นไหมเพื่อนๆการมีหลายก้านนี้ดีอย่างไรนะครับ เราก็สามารถมาตอนมะละกอได้ ถ้าต้นนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆชอบมะละกอต้นนี้โอ้มันอร่อยจริงๆเนี่ยนะครับเนาะไม่อยากให้มันสูญพันธุ์มันตายตามอายุไขครับพอเพื่อนๆตัดอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ เพื่อนๆก็มาตอนมะละกอนะฮะเอา อะไรฮะกากมะพร้าวเรานี่แหละนะครับเนาะชุบน้ำหุ้มนะครับ ก็ใส่น้ำยาเร่งรากใส่อะไรไปหน่อยก็ มาเสียบเข้าตรงข้อมุมนี้นะครับ หรือเพื่อนๆก็จะมีเทคนิคการตอนนะดูได้ตาม YouTube นะครับ เราก็จะสามารถแยกและตอนมะละกอต้นนี้เนี่ยครับมีหลายข้อตาเลย ไปปลูกได้ ข้อดีของต้นมะละกอที่ตอนเพื่อน ต้นมันจะเตี้ยครับ เนาะเตี้ยให้ผลดกเก็บได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันสามารถสืบทอด ความอร่อยของต้นนี้ที่เราชอบเนี่ยนะครับ ไปได้ตลอดเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ นี่ครับมะละกอครับจัดการง่ายๆ ดูแลง่ายๆ ปลูกแล้วได้กินตลอดไปก็ได้นะครับเนาะในการตอนนะครับ การทำสาวมะละกอเป็นต้นนะครับ ถ้าชอบต้นนี้ชอบพันธุ์นี้นี่ก็จัดการเลยครับเพื่อนๆเนาะถ้าปลูกเม็ดปลูกอะไรกลัวมันจะ เขาเรียกอะไรนะครับผ่าเหล่ากลัวมันจะกลายใช่ไหมครับ กลายพันธุ์เป็นอย่างอื่นเนี่ยนะครับเนาะเป็นลูกที่เราไม่ต้องการก็ตอนเลยครับ จัดการมะละกอง่ายๆครับ สวัสดีครับ